ครับ <coughs> สิได้หลายเนี่ยจังหน่อยก็ได้ดอก <laughs> มือเหลี่ย อืม ห่วย มันก็เอาเนี่ยอยู่แล้ว เคยกินข้าวสามมื้อมากินมื้อเดียว ใหม่หิว อืม สามสี่มื้อสิ้นแล้ว ถ้าสิ้นแล้วมันก็เศร้า เศร้าหยาน เศร้าหยานทุกข์ บ่ห่วง บ่ห่วงเรื่องการกิน กินอย่างใดก็อยู่ได้คือเก่า คนเฮามันก็ สร้างความอดทน ฝึกตนพุทธเจ้า ผู้ฝึกตน เป็นผู้พ้นออกจากบ่วงแห่งความทุกข์บ่วงแห่งมาร การฝึกตน ทหารเคยฝึกกว่านี้อีกเด้ทหาร โอ้มันธรรมดาเนี่ยฝึกทหาร ฝึกทรมานฝึกขันติความอดทน แต่ว่าสู้พระไม่ได้ดอก <laughs> แต่ว่าเรื่องฝึกนี่ <laughs> แต่ฝึกกันนะฝึกปฏิบัติ เก่งหมดทุกอย่างเลยพระ อดเข่า อดนอน อดอยาก <laughs> โดยเฉพาะอดอยาก อดอยากก็เป็นอัตคัดขาดแคลนเนี่ย อดเฮ็ดน้ำอยากเฮ็ดน้ำความอยาก ตัวนี้ก็ตัวสำคัญ การฝึก อยากหยัง อยากคือตัณหา ตัณหาพาทุกข์ ตัณหามันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ตัณหาคือความอยากความทะยานอยาก ทุกข์คือทนบ่ได้ภาษาความทุกข์ ภาษาของมันภาษาอีหลีของมัน นะสภาวะอีหยังเกิดขึ้นมันทนบ่ได้มันพาเฮาทุกข์ หิวตื่นขึ้นมายังบ่เช้าก็ทนบ่ได้ก็ต้องหา นะเมื่อกินบ่อยๆก็ติดอยู่ในรสชาติของมันในความสุขของมัน นะ ติดอยู่ในความสุขของมันมันก็เป็นตัณหาทะยานอยาก คนเฮาก็เลยตกอยู่ใต้ อำนาจของตัณหาตัณหาก็เลยดึงบ่วง มาคล้องเฮา นะ จากการที่กินแล้วมีชีวิตยั่งชีวิตอยู่ได้กับบ่แม่นบัดนี้กินด้วยตัณหา กินด้วยตัณหา มันก็ยิ่งเพิ่มภาระเพิ่มความทุกข์ให้ แต่ที่จริงชีวิตของเฮาบ่มีหยังหลายเด้ สัมภาระที่มาเลี้ยงดูกินข้าวมื้อเดียวก็บ่ตายก็อยู่ได้คือเก่าเฮ็ดงานได้คือเก่า ดำรงชีวิตได้คือเก่าอืมแต่ว่ากินอย่างอื่นกินหยัง กินจิตใจที่มันสงบ กินความสุขภายในทำจิตใจให้มันเยือกเย็นฝึกปฏิบัติจิตใจมันเยือกเย็น มันสิเป็นตัวระงับ ตัวระงับตัณหานี่แหละมันเฮ็ดให้ เฮาสามารถที่ ประคับประคองหรือว่าดำรงชีวิตของเฮาได้ให้มันผาสุกบ่เดือดร้อนว่าง่ายซะ ถ้าตัณหาหลายมันก็เดือดร้อนกินปากน้อยๆอยู่ แต่ว่าหัดรู้สึกว่าในการกินจังซี่ เฮาคนเฮาเนาะเป็นใหญ่ในการกิน ถ้าติดอยู่ในรสชาติก็ต้องทะยานอยากหาทรัพย์สมบัติขึ้นมาเพื่อสิมากินมาสนองกิเลส สิว่าให้มันสนองกายบำรุงกายให้มัน เจริญให้มันมีพละกำลังมันก็ซ้ำเก่าคือเก่า คนเฮาก็เกิดมาอืมกวางว่าหนาศอกโอ้ กวางศอก ยาวว่า คือเก่าสิกินดีปานใดก็สร้างสิกินแซ่บปานใดก็สร้าง แต่มันก็อยู่ซ้ำนี่ล่ะ มันบ่เกินสองเมตรดอกคน แม่นอยู่บ่ตาหนูกินปานไหลกินไปฮอดตายกินดีปานใดก็สร้างก็บ่เกินสองเมตรดอกความสูง กว้างก็บ่เกินศอกหนึ่งดอกของเจ้าของแต่ละคนแต่ละคน อยู่ซ้ำนี่คือเก่า แต่ว่าถ้ามันบ่ได้รสชาติหรือว่าถ้ามันบ่ได้ มันบ่เคยเกิดความเคยชินมันบ่ม่วนมันบ่ ยอมจิตยอมใจแล้วมันคือสิตาย แต่จริงมันบ่ตายเด้ แต่ว่าตัณหามันพาคือสิตาย แต่ว่าความเป็นจริงของชีวิตบ่มีหยังกิน กินดีกินหน่อยกินหลายกินถูกกินยากกินลำบากกินข้าวกับเกลือก็คือเก่า อ่านั่น เออมามัธยัสถ์ อ่าเกิดความมัธยัสถ์ขึ้นมามันมันเหลือเองมันได้ทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติเงินทองเขาของหามาพิจารณาเบิ่งมันเหลือเนี่ย มันเหลือมันเกินประมาณโดยซ้ำไปทำงานสมมุติว่าเป็นลูกน้องลูกจ้างเขาหรือว่าสิทำมาหากินเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังก็สร้าง มันสิเหลือเหลือเก็บเหลือกำเพราะผู้นั้นรู้จักประมาณตนนะประมาณตนในการบริโภคประมาณตนในการใช้ แต่ว่าผู้ใดคันบ่ประมาณตนก็โอ้ติดเนี่ยรสชาติหนึ่งแต่งโตหนึ่งการกินการเล่นการเที่ยวกามคุณหนึ่ง ดูหนังดูละครร้องรำทำเพลง ดูมหรสพครบงันอยู่หม่องใดก็ไปอยู่หม่องใดก็ไป นะมันเกินประมาณดิเมื่อความอยากทะยานอยากมันเกินไปมันก็เกินประมาณ เกินประมาณในฐานะของเจ้าของ บ่ประมาณฐานะในเจ้าของของเจ้าของ ติดหนี้ติดสินยืมหนี้ยืมสินยืมเล่นยืมกินยืมเที่ยว หาบ่ได้ไว บ่มักความทุกข์บ่มักความลำบากไปหาหยิบยืมเงินทองมาใส่มาสอย อยากได้ง่ายๆก็ไปเล่นการพนันแต่ก็ตุ่มก็ตัวเอาไปเอามาก็บ่มี เบิดนี่เบิดติดหนี้ติดสินเบิดให้เบิดหน้าเบิดจับเบิดจิน วงจรชีวิตก็อยู่จั่งซั้นอยู่ทุกข์ๆยากๆลำบาก ขาดหายออกจาก ปัญญาปัญญาบ่มี นะ อยู่จังซั่นเอาไปเอามาก็ขาดบุญ บ่ได้สั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีบ่ได้เจริญสติปัญญาขึ้นมาก็ด้อยสอยเจ้าของบ่ได้แล้วขาดออกไปเลย ตัวมันขาดบุญที่มันหนักปะเนี่ยถ้ามันตัณหาหลายมันก็ขาดบุญ บ่ได้สั่งสมบุญบ่ได้ สั่งสมบารมีบ่ได้เข้าวัดเข้าว่ามาโอ้ยบัดบุญ บัดกรรมมาถึงก็ลำบากก็เกิดความทุกข์นะจึงให้ฝึกปฏิบัติเดี๋ยวมันสุดยอด พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าผู้ใดฝึกตนผู้ใดฝึกจิตดีแล้วฝึกกายฝึกวาจาดีแล้วผู้นั้นพ้นออกจากบ่วงมาร คำว่ามารก็คือผู้ฆ่าผู้ทำลายคำว่ามาร อย่างมันทำลายเฮาแน่ตัณหาความทุกข์ความโศกความลำไรลำพันธ์ความคับแค้นใจความโลภความโกรธความหลง ความทะยานอยากทั้งหลายนั่นแหละเพิ่นว่ามารคือผู้ฆ่า มารมันอยู่ไส มันก็อยู่นำความหัวซึกอยู่นำอารมณ์ของเฮาแต่ละคนแต่ละคนนั่นแหละถ้าเฮาบ่ห้าม ความหัวซึกเฮาบ่ได้มาพิจารณาเห็นความพอดีแล้วมันก็ตกอยู่ใต้บ่วงมาร ตัณหามันดึงเข้าไปทุกข์ไปยากไปลำบาก นะยิ่งเฮ็ดน้ำมันเท่าใดยิ่งทำน้ำมันเท่าใดมันก็แนมบ่เห็นประมาณตนบ่ถือ ประมาณชีวิตเจ้าของบ่ถือ นะต่อไปลูกข้างหน้าของเฮาเฮาสิเห็นจังซี่ หลายพอคนเฮาขาดคุณธรรมขาดการอบรมสั่งสอน ขาดการฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ถ้าเขาวัดเขาว่าฟังเทศน์ฟังธรรมก็บ่ค่อย บ่ค่อยได้ฟังมันบ่ม่วน คิดว่ามันถูกจมคือว่ามันถูกด่าถูกหายแม่นอยู่บ่ตาหนู อาจารย์หายเก่งอยู่บ่ บ่เก่ง <laughs> ก็หูเดี๋ยวนี้
ได้บอกว่า
เอ้ยปากหวานเสียงบานนี่ <laughs> ย่องเป็นแต่ว่า เออย่องลงตายบ่ว่านี่ ย่องลงตายอยู่บ่ ไม่ได้ย่องบ่ โอกาสไก่เลยวะ ไก่อยู่บ่อืม อืมก็ไปไก่เออเพิ่นบ่ชวนบวชอีกบ่
ส่วนรู้จะว่าโอ้
โอ้ย ปากหวานเว้ยแต่โน่นี่อยู่เป็นเด้เพิ่นนี่เออ หัวม่วนเพิ่นว่า แนวนี้แนวเว้ยคือเนาะบ่ผิดไผดอกคือตะหนูนี่
บอกถ้ามาแล้วอาจารย์
อืม เนาะธรรมะม่วนบ่ ฟังแล้วม่วนบ่เออ โอ้ยดีแล้วซั่นนะมาฟังคู่มือเจ้า นะนะหาฝึกไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆว่าเกิดปัญญาจังได๋มันปองมันฮู้จักอ่าน อืม ฮู้จักอ่านเจ้าของอ่านชีวิถีชีวิตเจ้าของ นี่แล้วคุณประโยชน์ของการบวชของการศึกษา ยิ่งทุกข์เท่าใดมันแฮ่งเกิดปัญญาเท่านั้นเด้ ในในเรื่องในเรื่องการฝึกตนนี่พุทธเจ้านี่ทุกข์ของเฮาหลาย เสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่างครอบครัว สามีภรรยาทรัพย์สมบัติเสียสละความสุข สุขของเฮานี่บ่เท่าใดดอกถ้าเว้าถึงกันนะพุทธเจ้าน่ะเพิ่นมีเบิดทุกอย่าง เสียสละเบิดทุกอย่างเคยอยู่สุขสบาย ยุงบ่ให้ไตไล่บ่ให้ตอม หนาวบ่ให้ถือกร้อนบ่ให้ร้อนโอ้ยจักสิว่าสุขส่ำใดสุขของพระราชาสุขของนะ กษัตริย์ มานอนคือดินกินขี้ฝุ่นอยู่ปานนั้น เฮ็ด ทุกข์กว่าเฮาหลายเทื่อพุ่นเด้ <coughs> เฮาจังได้กราบได้ไหว้เฮาจังได้มีความเหลื่อมใส ถึงบ่ได้เป็นนอเนื้อเสื้อไขโดยสายเลือดแต่ว่าก็เห็นแต่องค์แท่นซื่อๆเห็นพระพุทธรูปเห็นองค์แท่นซื่อๆเฮาก็เกิดความเหลื่อมใสนั่นบ่แม่นมาจากฐานะของคำว่าผู้ร่ำรวย เด้ อืมบ่ได้มาฐานะจากว่าเพิ่นมีเพิ่นเป็นลูกพระราชามหากษัตริย์เด้ ฐานะของการเพิ่นสู้ความทุกข์ของพระพุทธเจ้านั่นสู้ความทุกข์อยู่กับความทุกข์เด้ ฐานะในการที่ชนะกิเลสเด้ <coughs> ที่เฮากราบเฮาไหว้กันอยู่คุมื้อ บ่แม่นฐานะจากทรัพย์สมบัติเงินทอง <coughs> บ่แม่นฐานะจากลาภยศสรรเสริญบ่แม่น <coughs> ถ้าแนมถ้าเฮากล่าวถึงพระพุทธเจ้า เฮาบ่ได้กล่าวถึงว่าลูกพระราชามหากษัตริย์พระพุทธเจ้าเป็นผู้ชนะกิเลส โดยสิ้นเชิงเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นผู้มีเมตตาคุณกรุณาคุณ นั่นนั่นคือคุณที่เฮากราบคุณระลึกถึง บ่แม่นกราบโดยฐานะว่ามีทรัพย์สมบัติเงินทองเป็นลูกพระราชามหากษัตริย์แต่ฐานะในการชนะกิเลส ในการฝึกตน ชำระกิเลสได้บริสุทธิ์แล้วนั่น มันเกิดความเลื่อมใสขึ้นมาโดยสัญชาตญาณของสัตว์ทั้งหลาย นะโดยความองอาจกล้าหาญสั่นนี่แล้วเฮาได้มาฝึกตนฝึกไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆโอ้ยดีขนาด คนมันก็บ่ได้เกิดกับไผก็เกิดกับเฮาเองนะเกิดกับเฮาเองเฮาสิเป็นผู้ชนะโลก ชนะความทุกข์ ชนะอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะ นะก็ขออนุโมทนาสาธุนำญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันในเช้ามื้อนี้นะ ลาอานิสงส์อันใดความนึกความคิดอันใด ปรารถนาแล้วสอบได้ศีลได้ธรรมแล้วก็ขอความนึกความคิดความปรารถนาของท่านทั้งหลายจงสำเร็จผลทุกท่านทุกคนเถิด <coughs> นะเอาหนังสือมา หนังสือพระขาวนะ นะหัดสวดมนต์แผ่เมตตา นะ